ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมเบ้ารุดนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งเอางวงงามไปไว้เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับกับพาพี่พาน้องครับมาอยู่ที่คอกของน้องมอสเด้อพี่น้องครับพิกัดนี้ครับบ้านหนองโนทับม้าครับตำบลหนองคูครับอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้มีหน่อยๆเข้มๆพี่น้องครับแต่ว่ามีแต่ที่เด็ดของดีเลยพี่น้องครับเอามาฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องครับมื้อนี้เพิ่นมีพ่อพันธุ์หนุ่มรอๆมาให้พี่ให้น้องครับฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องแล้วก็มีครูแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีงัวกัดให้น้ำนะครับอ่าอยู่นี่นะครับหาชุดหาเบอร์มีแต่งามๆเลยพี่น้องครับผู้ใดกำลังอยากได้กำลังถามหาเนาะครับเนาะอ่าเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มามื้อนี้มาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดราคากันไว้จังใดนะครับเอาบ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องครับเขามาแล้วจังใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผมมื้อนี้ครับผมมาเป็น อี พี แรกนะครับผมมื้อนี้มาเปิดแบ่งปันราคาวัวครับผมมื้อนี้เริ่มต้นแม่ลูกที่ราคาหลัก สองหมื่น กว่าครับผมแล้วก็มีวัวแบ่งกัดท้องสองตัวจัดโปรโมชั่นให้เลยครับพิเศษครับมื้อนี้ช่องเป็น อี พี แรกครับผม
ครับผม
ครับ
เปิดโตน้ำกัน
แมนครับผม
เออนี่ครับเปิดกันให้ว้าวๆเลยว่าสั่นครับผมมือนี้กับนี้พิเศษให้ครับผม
ครับผมหรือผู้ใดอยากได้หนุ่มรอก็มีให้ครับผมหรือผู้อยากได้พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับผมมีให้ครับผมเชื่องเชื่องผสมเป็นแล้วครับผม
เอา ครับ ครับ อ่า
ทุกตัวยูนี่สามารถต่อรองได้นะครับอีสานส่งให้ฟรีทุกจังหวัดทุกภาคสามารถส่งให้ได้ครับถ้าราคาตรงกันได้ครับผม
ครับผม
อ่าส่วนเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ เก้า สามครับห้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ครับผม ไอ ดี ไลน์สิเป็นเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ Facebook ชินวัตรราชสีเป็นภาษาไทยครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะมือนี้เอาจังไดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับ
ครับเอาตัวง่ายๆนี่แหละครับ
เบอร์แรกเลยเนาะครับเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับผู้รอๆเลยพี่น้องครับผมอ่ะเบอร์แรกมือนี้ครับนี่หนุ่มรอครับอันนี้รายละเอียดงัวจังไดครับ
อ่าตัวนี้เป็นลูกชายของ เค เอฟ สามหนึ่ง อายุสามปีกว่าครับผม
อ่าลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่ง อายุสามปีกว่าพี่น้องครับผม
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับพี่รุต
ส่วนสูงร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ใหญ่หนาเข้มครับสีออกบักตาลสุกเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับนี่พี่น้องครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งแข้งขาหูเชื่องเด้อพี่น้องเด้อจับได้บายได้เบิ้งเลี่ยมโตครับทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องครับ นี่อันนี้ขึ้นได้ผสมได้
ขึ้นได้ผสมได้ครับ
ครับนี่ครับประกันให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับรับประกันผสมพี่น้อง นี่
เล็บดี
แทงแม่นอยู่เนาะครับเนาะ
ครับผม
<laughs> แทงแม่นพร้อมพี่น้องครับผมอ่ะนี่งามๆเลยครับรอๆเลยเบิ้งสองฟังครับอ่ะเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งกีบเล็บเด้อพี่น้องเด้อครับนี่แหละผมพาเบิ้งใส่แดดครับแดดกะเดี๋ยวออกเดี๋ยวบดพี่น้องครับเลี่ยมโตดีครับยืนยกครับหนาไทยกลมอุลูดเลยพี่น้องครับพี่ใหญ่ๆครับผมอ่ะ ครับผมไข่สองใบดำเสมอเด้อพี่น้องเด้อครับองศาดีครับเอาตัวนี้ครับผม รอๆนี่แหละพี่น้องครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะเอาไปเป็นพอพันธุ์รับจ้างคุ้มมูคุ้มฝูงนี่ครับมาเบิ่งเอาครับผม นี่หูเชื่องอีหลีเนาะน้องมอดเนาะ
ครับผมหูเชื่องนะครับ
ครับเอาบัดที่นี่ฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับพี่รุต
ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมราคานี้ต่อรองได้ครับส่งให้ฟรีครับผม
อ่านี่ครับราคานี่ต่อรองได้ส่งฟรีเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเอานี่ผู้ใดอยากได้ครับตัวนี้สีบักตาลสุกเม็ดสีพิกเมนต์นี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องครับโบดฉ่ำๆเลยครับครบเครื่องครับผมเอานี่เบื้องหน้าตาเพิ่นไกลๆอีกเทียนึงแล้วกัน ครับแข้งขาหูเชื่องอีหลีพี่น้องครับนอกตั้งๆนี่แหละเบื้องแนวหลังเพิ่นนะครับแตกไม่ยากเลยพี่น้องเอา นี่ครับเบื้องท้ายเบื้องหลังครับต้นโตเพิ่น เบอร์แรกครับผมพี่น้องครับผู้ใดกำลังหางัวผูเนาะครับพี่น้องเนาะเอาไปคุ้มมูคุ้มฝูงครับเอาไปเป็นพอรับจ้างเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับงามๆรอๆครับผมประกันตำหนิแล้วกับประกันผสมประกันเซิงพี่น้องเอายังไงนะครับเนาะภาษาอีสานบ้านเฮา นี่ครับยางรอยางงามเลยครับผมอ่ะเบอร์แรกเนาะครับเนาะบัดที่นี่เบอร์ต่อไปครับผม
เอาเป็นนี่ครับผูน้อยอนาคตพ่อพันธุ์ครับผม
อ่านี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์มือนี่เปิดกันด้วยสายผูเลยพี่น้องครับ นี่ผู้ใดที่คอมเมนต์ผมมาว่าหางัวผูให้เบิ้งแน่พี่น้องมือนี่มีให้เบิ้งเลยนี่
อันนี้ปีกว่าครับผม
ปีกว่าๆครับผมอ่ะเป็นลูกพ่อใดสายใดครับ
แมนครับ ตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย หนึ่งสามสามครับผมนั่นหนายุ่ยๆเลยครับ
ซีวายหนึ่งสามสาม พี่น้องครับ เอานี่ครับถึงใหญ่ถึงยาวครับเบื้องหนาเบื้องเรืองของสีพิกเมนต์เพิ่นครับเบื้องทายางครับผมเนื้อ
แดงทั้งตัวไม่มีด่างครับ
เออนี่ครับสีเสมอสองฝั่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หางไถ่ลามเลยพี่น้องพุ่นลากดินพุ่นครับ
แข้งขาไงครับ
ไข่สองใบดำเสมอคือกันครับเบิ้งนะครับเนื้อหนังครับยูยูยุ่ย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 เลยพี่น้องครับนี่เบิ้งหน้าตาเบิ้งเรื่องของเม็ดสีครับกีบหูดำโบดจัดฉ่ำครับ นี่รอๆเลยพี่น้องครับตัวนี้ เอาทายาท ซี วาย หนึ่งสามสามเด้อส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบเนาะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อครับตัวนี้ร้อยสี่สิบนะเดี๋ยวผมหามุมเมืองไห้กัน ครับนี่เมืองด้านนี้พี่น้อง ครับส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกบวกอยู่ดอกพี่น้องครับตัวนี้เอาครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับ
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเขาไว้นะครับเสียดายยังไม่ทำเขาไว้เลย
เออเนาะ
<laughs> แน่นครับผม
ครับเอาแต่ก็รอคือเก่าพี่น้องครับเนื้อหนังนี่ว่าต้องห่วงแข้งขาเพิ่นครับยูยูยุ่ยยุ่ยเลยครับน้ำไตเพิ่นเอา ครับนี่หูเชื่องจับได้ใบได้
ครับผม
ครับ
น้ำไตน้ำรางลึกดีครับผม
เออนี่ครับได้ความหนาความลึกเลือตัวนี้ครับเบิ้งนี่ครับเบิ้งท้ายเพิ่นครับ เอาอายุบ่ทันหลายพี่น้องครับไปเป็นพอพันธุ์อนาคตได้ ใส่โตได้อีกไกลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังหาอยู่นะครับเนาะครับผมนี่เอาน้องมัดฟังราคานะครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ สามหมื่นเก้าครับผมตัวนี้ครับเอาผู้ใดกำลังหาเนาะครับเนาะอยากได้พอพันธุ์ครับรอๆนี่ครับเอาไปเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งเอาครับมักกับฝ้าวโทรเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันเพิ่นเด้ ครับนี่แหละ
แดงฉ่ำทั้งตัวครับ
ครับบ่
หนาลึกครับผม
แดงครับแดงเข้มๆแดงเม็ดบักขาม แก่ๆจะจัดเลยแหละพี่น้องครับตัวนี้
สีดีทั้งสองตัวเลยครับวันนี้จัดให้เด็ดๆเลยครับ
อ้าว นี่ครับงามๆครับรอๆหูๆเชื่องๆ เอา นี่ครับ เบอร์สองพี่น้องครับผมอ่ะเบอร์ต่อไปครับบัดนี้
อ่าเป็นชุดนี้ครับผมสายเนื้อเลย
อ่าชุดสายเนื้อครับ
อันนี้เป็นแม่ท้องทั้งสองตัวนะครับ
อ่าทองทั้งสองโตพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวสายกัดครับแบงกัดผู้ใดกำลังหาบัด
แมนครับ แบงกัดอันนี้ตัวหนึ่งนี่สิเป็นอ่าวากิวนะครับผม
อันนี้กิวครับ
ครับผมวากิวกับแบงกัดตัวนี้ตัวแบงกัดหัวโลนนี่ท้องแปดเดือนครับผม
อ่ะ อ่ะตัวนี้ท้องแปดเดือนพี่น้อง
ครับ
ครับ ท้องที่ใดเพิ่นครับนี่
เป็นลูกตัวที่สองทั้งสองตัวเลยครับ
อ่าลูกโตที่สองในท้องทั้งสองโตเนาะ
แมนครับเป็นงัวมาจากคอกเดียวกันครับพี่รุตตัวอ่าวากิวนี่ท้องสี่เดือนครับผม
ครับ วากิวท้องสี่เดือน
ครับผมท้องกัดทุกตัว
ครับ อ่านี่ครับท้องกับพอกัดถูกโตเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับส่วนสูงว่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับผมทั้งสองตัว
ร้อยสามสิบห้าบวกเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
เอานี่ครับเป็นท้องที่สองครับแม่นี่สี่เดือนครับตัวกิวเด้อพี่น้องเด้อครับตัวกัดน่ะแปดเดือนครับไก่ขอดแล้วพี่น้องผู้ใดหานะครับสายดำสายเนื้อครับสายเนื้อพัฒนาพี่น้อง
ครับ ครับผม แปดเดือนครับผม ครับ
มาเบิ่งเอาชุดนี้อันนี้เปิดคู่หรือเปิดแยก
เปิดคู่ครับ
เออเปิดยกคู่เนาะครับผมอ่ะเพิ่นสิเปิดยกคู่เพิ่นนะพี่น้องครับเอาฟังเบิ่งบัดที่นี่อันนี้คือ สองได้สี่
ซื้อสองได้สี่ครับผม
อ่ะสองได้สี่ครับผม
แบ่งกัดสายเนื้อเลย
อ่ะ ครับผมสองได้สี่ครับชุดนี้ครับยกคู่ครับเอาน้องมอดว่าเท่าไหร่
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สามหมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับผมอันนี้คือย้ำนะครับเด้อแม่ทองทุกตัวครับทองที่สองสองได้สี่นะครับเนาะอันนี้ครับผมอ่ะประกันทองให้
ประกันท้องให้ครับมีคลิปอัลตราซาวด์การตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผม
ครับ อ่านี่ครับมีคลิปให้ครับผมการตรวจทองประกันทองให้อ่ะตรวจทองเราเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับสองได้สี่ครับชุดนี้ครับ แบงกัดนะครับเนาะแล้วก็กิวตัวหนึ่งครับอ่ะทองกับกัดทุกตัวครับเอานี่แหละครับผมราคานี่ก็คุยกันได้
ครับผมต่อรองได้ครับ
อ่าต่อรองกันได้ครับ อ่ะนี่ครับแยกจังค่อยว่ากัน
ครับผมแยกคอยโทรมากก็ได้ครับผม
<laughs> อยากค่อยโทรมาเนาะครับผมอ่ะนี่เด้อครับเด้อเบอร์ต่อไปครับ
อ่าเป็นแม่ลูกครับผม
เป็นแม่ลูกบัดนี้พี่น้อง
หนังยุ่ยๆเลยครับ
อ่านี่ครับลูกยุ่ยยุ่ยย่นย่นครับหนาหนาเงาเงาเด้พี่น้องครับเอาเดี๋ยวจะพาเบิ้งลูกก่อนพี่น้องครับอ่ะรายละเอียดจังไหนครับลูกเพิ่น
อ่าลูกตัวนี้เอกสารบ่มีครับบ่ชัดเจนครับผม
ลูกบ่ชัดเจนแต่ว่าโตดีดีพี่น้องครับ
ครับผม แข้งขาใหญ่ครับผมเนื้อหนังดีครับผมแต่ไม่มีเอกสารใบเกิดมาให้ครับ
อ่ะ นี่ครับ เงาเงาพี่น้องครับลูกเพิ่นเงาใหญ่ครับแดงดีสีเข้มครับ น่าจะเป็นลูกหลอดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับนี่พี่น้องครับเบื้องท้ายเบื้องหลังด้วยครับเด้อเบื้องกกหางครับเครื่องอ่ะแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกจักเดือนครับอันนี้
อ่าลูกอายุประมาณห้าเดือนครับ
ลูกห้าเดือน
ครับแม่ไซส์ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกแม่ทับไปครับ
ครับ อ่าแม่ทับเหรอครับผม
แม่ทับแล้วครับจักเดือนแล้ว
อ่าตัวนี้ทับกับอ่า พริกแดงครับผมตัวนี้น่าจะเข้าหนึ่งเดือนครับ
เออจะเข้าหนึ่งเดือนผ่านรอบแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมแม่
มีเอกสารให้ครบนะครับผม
อ่าแม่ผสมกับพริกแดงครับเอส
ครับ
เค ห้าแปดหนึ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อครับผมผ่านรอบแล้วนะครับอ่ะแม่ลูกลูกแม่อันนี้สองรุ่นสามครับผมพี่น้องครับ
ครับ
ครับเบิ้งโตแม่พี่น้องครับโตแม่เพิ่น ครับลูกที่ใดก็ครับนี่
อ่าตัวนี้เป็นลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเนาะครับผมนี่เด้อครับเด้อเป็นงัวลูกแรกนะครับแม่โค้งสางใหญ่ยาวครับแข้งขาถุงเท้าดำกีบหูดำหน้าตานี่ครับส่วนสูงเพิ่น เอา ครับ อ่ะอันนี้ก็แม่สดลูกสวยขึ้นกันแหละพี่น้องครับคู่นี้ครับงามๆเลยลูกกับเทียบๆครับ นี่ครับผมสองได้รุ่นสามครับคู่นี้ครับผมฟังราคาเนี่ย
เปิดไว้ที่สามหมื่นสองพันบาทครับ
สามหมื่นสองพันบาทพี่น้องครับผมผู้
ตกตัวละหมื่นหกครับผม
<laughs> นี่ครับเอาหมื่นตกตัวละหมื่นหกอีหลีพี่น้องครับผมนี่ครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะสามหมื่นสองราคานี้ยังต่อรองได้อีกดิ
ต่อรองอีกครับ ส่งให้ฟรีอีสานเลยครับผม
เออส่งฟรีอีสานต่อรองได้อีกครับนี่พี่น้องเบิ่งตัวลูกเพิ่นนะเอานี่เด้อครับย่อยๆย่นๆเลยครับนี่เบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้ครับยืนคู่กัน นี่แหละผู้ใดกำลังหาพี่น้องครับอยากจะได้งัวไปไว้เลี้ยงช่วงนี้กำลังเป็นขาเด้อพี่น้องเด้อครับนี่มาเบิ่งเอาอันนี้เพิ่นยังให้ราคาแบบเกษตรกรเขาจับต้องได้อีหลีครับผมครับเบอร์ต่อไปครับ
เบอร์สุดท้ายครับ
อ่าเบอร์สุดท้ายครับผมพี่น้องครับเอามือนี้กะคู่แม่ลูกคือกัน
ครับผม
ชุดนี้กะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
อ่ะนี่ครับลูกจักเดือนแล้วครับลูกพ่อใด
ประมาณห้าเดือนตัวนี้ไม่ชัดเจนครับผม แต่ว่าแม่เพิ่นโค้มโตมาได้จะเข้าหนึ่งเดือนครับผม
อ่าแม่ผสมโตไว้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็สองรุ่นสามคือกัน
ครับ แมนครับ
ครับอันนี้ลูกว่าชัดเจนแต่ว่าก็โตดีพี่น้องครับ
ลูกนี่สวยเลยครับ
แม่แบบนี้ใจลูกงามเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ้งแม่เพิ่นเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกเป็นลูกที่ใดเพิ่น
อ่า น่าจะลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองพี่น้องอ่ะ
ลูกที่สามผสมไปแล้วครับผม
ครับอันนี้ลูกที่สามครับมันก็ลูกที่สามในท้องเนาะ
ครับ
ครับนี่ครับตัวนี้คือลูกที่สองพี่น้องครับ อ่ะนี่ครับเบิ้งส่วนท้ายส่วนหลังครับกกหาง เครื่องเด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่ะย่างไปยังไงดูลูก อ่ะนี่ครับว่าจะพาเบิ้งใส่กับแม่จังหน่อยพี่น้องครับ <laughs> เอา ครับนี่ให้เพิ่นเข่าด้านนี้เออนี่ครับ นี่ครับเบิ้งเอาครับผมพี่น้องครับตัวลูกนี่ตัวเก่งพี่น้องส้นสูงลูกว่าสี่ร้อยร้อยยี่หรอบ่
ครับ
ครับประมาณร้อยยี่หรือพี่น้องครับนี่แม่สดลูกงามครับผมพี่น้องครับลูกสวยๆลูกเทพๆเลยครับคู่นี้สองรุ่นสามคือกันครับผมว่าไว้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันครับผม
สองหมื่นห้า
เมียนครับ
นี่พี่น้องครับหลักสองนี่นี่ครับลูกเทพๆนี่ครับลูกงามๆบดๆฉ่ำๆนี่ครับแดงเข้มๆนี่แดดบดซื่อๆตัวพี่น้องอันนี้ก็ได้เอา นี่ครับลูกสวยครับ สองหมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อราคานี่เพิ่นส่งฟรีทั่วอีสานพุ่นครับผม มาคุยกันเอามาต่อรองกันเอาครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะมักตัวใดชื่นชอบตัวใดรายละเอียดใดถ้าผมเบ้ารถถามให้บ่ชัดเจนนะครับก็สามารถคุยติดต่อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นอีกทีหนึ่งครับแม่นี่สูงประมาณเท่าใดกว่าครับน้องมัด
ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกมันสิบวกหลายอยู่บ่
ครับผม
<laughs> มันสิบวกไปบวกไปหาทางสี่สิบห้ามันพี่น้อง ครับ
เอาตีต่ำไว้ครับผม
เออตีตั้มไว้เนาะ
ครับทุกตัวที่นี่ตีอ่าความสูงไว้ต่ำเบิดได้ครับผม
ครับ เออนี่ครับเพิ่นตีตั้ม
ตัวจริงอาจจะใหญ่กว่าในกล่องครับผม
ครับ <laughs> นี่พี่น้องครับเพิ่นตีตั้มไว้ให้แล้วครับเอา ความสูงครับผมอ่ะมื้อนี้มีอยู่ห้าเบอร์
วันนี้มีอยู่ห้าเบอร์ครับที่แรกวันนี้มีอยู่ประมาณสิบกว่าเบอร์พี่รุธแต่ว่าติดจองไปครับผม
อ๋อติดจองแล้ว
รอส่งครับผมเหลืออยู่ห้าชุดครับผม
ครับ มาบ่ทัน
แม่นครับผม
<laughs> ครับผมอ่ะฝากนะครับมองนี้พิกัดนี่
อ่าพี่กันตั้งอยู่ที่บ้านโนทับมาครับผมตำบลหนองคูครับอำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามครับผมอ่าส่วนรายละเอียดอันใด
ครับ
บ่ชัดเจนนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมทุกตัวย้ำว่าต่อรองได้ครับอีสานส่งฟรีให้ทุกจังหวัดครับผม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อยากเบิ่งตัวจริงกับเขามาได้ครับผมอ่ะ
แม่นครับเขามาได้ครับผม
ครับผมจับพิกัดมานี่เลยแล้วก็โทรหาเนาะครับตามเบอร์ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับผม
ครับ ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ